สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาพบกับเจ๊แตนเช่นเคยนะคะ วันนี้เจ๊พามาเล่นห้อง SA นะคะ มาด้วยงบ 194 บาทนะคะ วันนี้มางบน้อยนะคะ
ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมาย
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่างบ 194 บาทเจ๊จะสามารถทำเงินกลับบ้านได้หรือเปล่านะคะ งบไม่ถึง 200 นะคะ
ลุงพลดีดี พอจะมีเหลือบ้างไหม
หมายแรก
จะได้รีบรีขอเอา
ขอไปที่แบงเกอร์นะคะ 50 บาท
ป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เบาๆกันก่อนนะคะ เรามีงบน้อยเนาะ งบน้อยใช้สอยอย่างประหยัดค่ะ
พุทธอภิวันคุณติตีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
เดี๋ยวมาลุ้นไพ่กันนะคะ
ลุงพลแค่ดีแกมีสไตล์สาวแก่แม่ไม้กรี๊ดกรายลุงพลดีดี
หน้าสวยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
จะได้รีบรีขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน
โอ้โห แต่มันปอกเก้านะคะของเราเอ็ดเข้านะคะ บอดค่ะของเราไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไม้ทุบนะคะ ไม้นี้ค่อนข้างมั่นใจนะคะ เป็นไพ่ใหม่อยู่นะคะ ตอนนี้ น่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนไปที่แบงเกอร์ 100 นะคะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้า
ค่อนข้างมั่นใจนะคะ เดี๋ยวมารอดูไม้ที่เจมั่นใจกันเนาะ มีไม้หนักไม้เบานะคะ
คน
ไม้ไหนเรามั่นใจก็ทุบลงไปเลยค่ะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมายเงินทองเหลือใช้ใครก็
มันหน้า6นะคะ ของมัน6แต้ม
แค่ดีแกมีสไตล์
ของเรารอดไหม โอ้ ของเราปอกเก้าค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามไปนะคะ ตอนนี้เรามองเห็นกำไรแล้ว
เป็นแฟนฉัน
น่าจะเดินเงินง่ายขึ้นอยู่นะคะ
เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์พี่จินตรายังมา cover เพลงกันพุทธอภิ วันคุณจิตตีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
เดี๋ยวไม้ต่อไป ขอไปที่ Player นะคะ100 บาท เดี๋ยวเราสร้างกำไรไว้ก่อนนะคะ จะได้เดินเงินง่ายขึ้นนะคะ
แค่นี้ก็มีสไตล์สาวแก่แม่ไม้กรี๊ดกรายลุงพลดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้จะได้รีบรีบขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน
ไพ่กับคนนี่ไปคนละทางเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เน็ตเจ๊ช้าหรือเปล่านะ
ป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนู
อันนี้เจ๊ก็ไม่รู้นะ
พี่จินตรายังมา cover เพลงกันพุทธอภิวันคุณจิตตีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์พุทธอภิวันเชียร์ให้สนั่นทั่วฟ้าเมืองไทย
ของเราบอดอยู่เลยนะคะ ของเขา3แต้มนะคะ ของเรา3แต้มชนหรือเปล่า
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อย่านะ โอเคค่ะ ของมัน1แต้มนะคะ 9เข้านะคะ สวยงามค่ะ
เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ
เรามีกำไรเยอะขึ้นแล้วเราก็
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เดินเงินง่ายขึ้นนะคะ
หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี
ไม้ต่อไปไปที่แบงเกอร์เลยนะคะ100 บาท
FC มากมายเงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่เศรษฐี
เอาเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะเอากำไรที 150บาทแล้วกัน เหลือทุนไว้อยู่นะคะ
แค่นี้แกมีสไตล์สาวแก่แม่ไม้กรี๊ดกรายลุงพลดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้จะได้รีบรีบขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน
เราไม่ได้เทหมดนะทุกคน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์พี่จินตรายังมา cover เพลงกันพุทธอภิวันคุณจิตตีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
หน้า 7 สวยอยู่นะ ของมันบอดอยู่นะคะ โอเคค่ะ ของเราป๊อก8สวยงามค่ะ ให้มันได้อย่างนี้นะคะ ได้อย่างนี้แล้วเราจะเดินเงินง่ายขึ้นนะคะทุกคน
กรี๊ดกรายลุงพลดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้จะได้รีบรีบขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน
ไม้ต่อไป
อยากเป็นป้าแตน
ขอไปที่ Player นะคะ
ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุข
เดินเบาๆก่อนนะคะที่100 บาท
พี่จินตรายังมา cover เพลงกันพุทธอภิวันคุณจิตตีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์พุทธอภิวันเชียร์ให้
เพราะว่าเราไม่รู้มันจะตัดไม้ไหนนะคะ ขอเดินเบาไว้ก่อนเดินเรื่อยๆก่อนนะคะ
ทั่วฟ้าเมือง อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุง
ว้าหน้าสวยนะคะ หน้า แบ่ง
จะอยู่ที่ไหน
6แต้มอยู่นะคะ
กดให้ลุงพลทุกคนให้กำลัง
โอ้โห ของมัน7แต้มนะคะโอ้โห กินกันแต้มเดียวนะคะ
สบายเพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมาย
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวรอไม้ต่อไปเลยละกัน
ลุงพลเท่ดีแกมีสไตล์
ขอไปที่แบงเกอร์200นะคะ250เลย
มีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้ จะได้รีบๆขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์พี่จินตรายังมา cover
เดี๋ยวมาลุ้นไพ่กันนะคะ
อภิวันคุณจิตติเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
มันบอดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่เราโอ้โห เราก็บอดนะคะ แถว3มันบอดแล้วนะคะของเราแต้มเดียวก็กินนะคะทุกคน โอ้ยของเราก็บอดไปด้วยนะคะ ชนค่ะไม้นี้ชนนะคะ
ยังมา cover เพลงกันพุทธอภิวันคุณจิตติเชียร์ที่ช่องอมรินทร์พุทธอภิวันเชียร์ให้สนั่น
เดี๋ยว เรามาแก้ลำไม้เสมอกันนะคะ รอบที่แล้วเสมอแล้วไพ่เปลี่ยนนะคะ รอบนี้เจ๊ก็คิดว่าน่าจะเสมอแล้วไพ่เปลี่ยน เจ๊ขอเปลี่ยนนะคะ ไม้นี้เจ๊ขอเปลี่ยนละกัน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ใครที่เข้ามาดูทางช่อง YouTube แล้วสนใจนะคะอย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะคะ nub69 นะคะ
ให้กำลังใจ
เราจะมีกลุ่มนำเล่นทุกวันนะคะ ไปที่ Player ก่อนนะคะ200 บาท
หนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมายเงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้
ลดเม็ดเงินนิดนึงนะคะ คือไพ่มันเสมอมานะคะเจ๊ไม่มั่นใจ ไม่ถึงว่า 100% เนาะ ขอลดเงินนิดนึง โอเคค่ะป๊อก8ถ้าไม่มีปัญหา สวยงามค่ะป๊อก8นะคะ ได้เพิ่มมาอีก200นะคะตอนนี้ใครสนใจก็เข้ากลุ่มฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีกลุ่มนำเล่นของเราทุกวันนะคะ เดี๋ยวไม้ต่อไป
สาวแก่แม่ไม้รีบไล่ลุงพลดีดี
เราขอไปที่แบงเกอร์นะคะ200 บาท
จะได้รีบรีขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉั
ใครสนใจว่าเจ๊เล่นเว็บไหนนะคะ อยากเล่นเว็บเดียวกับเจ๊ก็เข้ามาทักมาถามกันได้นะคะ
คุณจิตตีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
โอ้หน้าสวยนะคะ หน้า8
ทั่วฟ้าเมืองไทย
หน้าสวยนะของเรา ของมันบอดนะคะ โอ้โห ของเราแต้มเดียว ของมัน2แต้มอ่ะมีลุ้นค่ะ โอเคค่ะ5แต้มค่ะ สวยงามค่ะ
เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมายเงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่เศรษฐี
เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ ไม้นี้ก็ไปที่ แบงเกอร์นะคะ เบาก่อนนะคะ200 บาท เจ๊คิดว่ามันน่าจะลงแดงเม็ดหนึ่งนะคะ
จะได้รีบๆขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์
เดี๋ยวมาลุ้นไพ่กันเลย
cover เพลงกันพุทธอภิวันคุณจิตตีเชียร์ที่ช่อง
หน้า5กับหน้า3นะคะตอนนี้ ของมัน5แต้มของเรา3แต้ม มัน5แต้มนะคะ ของเรา ก็5แต้มนะคะ มาลุ้นกันนะคะ โอ้ของมันบอดแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะแบบนี้
แกมีสไตล์
เรียบร้อยนะคะ
รีบไล่ลุงพลดี
1แต้มก็ได้กินนะคะ มาบวกมาค่ะ บวกมาเรื่อยๆนะคะ บวกกันมาเรื่อยๆนะคะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์ พี่จินตรายังมา cover เพลงกัน
ไม้นี้
คุณจิตตีเชียร์
แถวนี้มีเสมอร่วมนะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างไม่มั่นใจ ไปที่แบงเกอร์ก่อนแล้วกันนะคะ150 บาท เจ๊คิดว่ามันจะ ลงแดง3เม็ดแล้วตัดน้ำเงิน ขอลงเบาก่อนนะคะทุกคน150 บาท
อยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน หากได้เป็น
ของมันหน้า4นะคะ ของเราหน้า3
เพราะว่าลุงพลแกมี
ของมัน4แต้มนะคะตอนนี้
เงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่เศรษฐี
ของเรา5แต้มโอเคถ้ากงเข้าเรียบร้อยเลย
แค่ดีแกมีสไตล์
โอ้โห ของมันป๊อก8นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอไม้ทุบนะคะ
แบบนี้
ของเราไม่ทันนะคะ ของเราแค่4แต้ม ไม้นี้ค่อนข้างมั่นใจ
ได้เดินควงแขนกับลุงหนู
ขอทีกำไรเลยแล้วกันนะคะ ไม้นี้
ยังมา cover เพลงกัน
ข้างมั่นใจนะคะ ขอทีกำไรไปที่
อมรินทร์
600 บาทนะคะ เดี๋ยวรอรุ้นไพ่นะคะ
แค่นี้ก็มี
มาในไม้นี้อัน เจเล่นเยอะนะคะ แต่เจก็มั่นใจเนาะ
คนแบบนี้จะได้รีบรี
เจมั่นใจเจเลยกล้าเทนะคะ มาลุ้นกันนะคะ
เป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์ พี่จินตรายังมา cover เพลงกัน
หน้าสวยนะคะ
คุณจิตดีเชียร์
ของมันหน้า7ของเราหน้า9นะคะโอเคของมันบอดแล้วนะคะตอนนี้
เมืองไทย
ของเรา6แต้มอยู่นะคะ โอเคค่ะ ของมันแค่แต้มเดียวค่ะ สวยงามค่ะ บวกกันไปเลยค่ะ ตอนนี้กำไรเรามาเยอะแล้วนะคะ 1,000 กว่าบาทแล้วนะคะ เจขอแถมอีกไม้เลยแล้วกัน
เหมือนอย่างลุง
ขอเป็นไม้ตัดสินเลยนะคะ
ก็มีแต่คน
แล้วเจก็จะพอนะคะ ขอไม้นี้ ขออัดกำไรไปเลยแล้วกันนะ ขอเป็นไม้ท้ายนะทุกคน
คุณลุงหนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี
ไปที่ player นะคะ 1,150 บาทค่ะ ใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะคะ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามากันนะคะ
ลุงพลดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหม
ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ จะได้ มีกำลังใจไว้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ
พี่จินตรายังมา cover เพลงกัน
โอเคค่ะ สวยงามค่ะ ป๊อก9นะคะ แบบนี้ สวยงามค่ะ ของมันแค่6แต้มนะคะ เรียบร้อยนะคะ เบ็ดเสร็จแล้ว งบเจ๊มาที่ 194 บาทนะคะ บวกมาเบ็ดเสร็จคือ 2,531 บาทนะคะ เป็น 10-20 เท่า โอเคนะคะ แค่นี้ก็พอแล้ว ขอบคุณสำหรับ คลิปดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ